แสงสุรีเบิกฟ้า สกุณาบินออกเซิน แสงพระธรรมโวกเอิ้นมาพี้บ่อนสบาย บ่วุ่นวายเคืองข้อง หากมีแต่ความสุข บ่มิ บ่ได้มีความทุกข์ให้ขุ่นหมองใจคะเจ้า ให้ฟ้าวเด้อซุมเจ้า ฟ้าวมาหาพระธรรมก่อน สังขารค่อนฝั่งแล้ว ให้หาหม้องบ่อนดี อย่าสิมัวหลบลี้ในแจอันมืดมน อย่าสิมัวหมกมุ่นในถ้ำแห่งอบาย การกายาชราเฒ่าให้คิดเอาอิหยังแม่น พระสัมมาเพิ่นบอกแล้ว บันไดแก้วสู่สวรรค์ อย่าสู่ปิดปีกกั้นประตูสู่ความสุข บัดห่ามีความทุกข์สิจ่มหาแนวค้ำ องค์พระธรรมอยู่ทางพี้ ฟ้าวมาติ หิฟ้าวฟั่ง พระธรรมยังคอยท่าให้มาโลดผู้ซุคน หวังให้คนยังย้ายให้ถูกปองคองธรรม จั่งได้นำคำสอนพ่อพุทโธเพิ่นมาเว้า จั่งได้เอาพระธรรมตั้งมาบรรยายให้รู้เรื่อง ห่าได้เรื่องเชื่อแจ้งเป็นไฟให้ส่องทาง อย่าให้ศาสนาร้างพังหม่นบ่ยืนยาว ให้เจ้าเอาความดีมาช่วยชูให้คงไว้ ใจให้มีธรรมตั้ง อย่าทำพระองค์กล่าว ให้จำเด้อสาวบ่าว เรายังเป็นหนุ่มน้อยให้คงมั่นต่อพระธรรม ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณ พระศรีวชิรเมธี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโมลีโลกยาราม พระครูสุธีธรรมาภิรัตน์ เจ้าอาวาสวัดป่ารัชดาราม เจ้าคณะอำเภอจังหวัดลำพูน ขอถวายความเคารพพระภิกษุสามเณรเพื่อนสพรหมจรรย์ ในนามเจ้าภาพภัตตาหารในวันนี้ก็คือพระมหาสมจิตโคสธัมโม ปริญญาธรรมแปดประโยค ซึ่งทำบุญอุทิศให้คุณแม่จวงทบทอบแม่ชีพึ่งและญาติทั้งหลายที่ทำกาละไปแล้ว อาตมาภาพในนามตัวแทนของคณะภิกษุสามเณรก็ไม่มีอะไรที่จะปฏิการะตอบแทนคณะท่านเจ้าภาพก็จะขอเอาธรรมะเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้มาขบคิดพินิจพิจารณา จึงขอหยิบยกปริศนาคำกลอนที่ ที่มีอยู่ในภาคอีสานข้อความหนึ่งที่ว่า อยากกินอยากกินข้าวให้ปลูกใส่พะลานหิน อยากให้อยากมีศีลให้ฆ่าพ่อตีแม่ อยากมีคนมาแว่ให้ฆ่าหมู่เดียวกัน อยากให้อยากขึ้นสวรรค์ให้แก้ผ้าในวัด ข้อความที่อาตมาได้ยกขึ้นมานี้เป็นข้อธรรมข้อหนึ่งของคนอีสานที่ใช้สอนลูกหลานให้เกี่ยวกับเรื่องธรรมะ สำหรับบางคนบางท่านอาจจะเคยได้ยินมาแล้วและเข้าใจความหมายดี แต่สำหรับบางคนบางท่านยังไม่เคยได้ยินและยังไม่เข้าใจ อาตมาอาตมาภาพเกล้ากับผมจึงจะได้นำเสนอและอธิบายเข้าใจปริศนาธรรมในข้อนี้ว่ามีความหมายว่าอย่างไร ข้อที่ว่าอยากกินข้าวให้ปลูกใส่พะลานหิน หมายถึงถ้าเราอยากได้บุญก็ให้เราหมั่นทำบุญในบวรพระพุทธศาสนา การปลูกข้าวใส่การปลูกข้าวบนลานหินก็คือการทำบุญตักบาตร ข้าวก็เหมือนกับบุญ หินก็เหมือนกับบาตรหรือนาบุญ การที่เราท่านทั้งหลายปลูกข้าวคือบุญลงไปในนาบุญคือบาตรของพระ ก็นับว่าเป็นการทำบุญไว้เป็นเสบียงเพื่อจะได้กินข้าวคือบุญทั้งในชาตินี้และในชาติหน้า ข้อที่ว่าอยากมีศีลให้ฆ่าพ่อตีแม่ หมายความว่าถ้าเราอยากเป็นผู้มีศีลธรรม ให้กำจัดตัดกิเลสอกุศลมูล คือโลภะโทสะและโมหะ อันเป็นดุจมารดาบิดาที่ครอบครองจิตใจเรามาตั้งแต่กำเนิด ถ้าถ้าเราท่านทั้งหลายอยากจะออก อยากจะฆ่ามันออกจากจิตจากใจแล้ว ก็ไม่เป็นผู้ข้องข้องเกี่ยวกับความโลภความโกรธความหลง ไม่ตกไปในอำนาจของกิเลส ก็ถือได้ว่าเราเป็นผู้มีศีลนั่นเอง ข้อที่ว่าอยากมีคนมาแวให้ฆ่าหมู่เดียวกัน ในที่นี้ก็ก็หมายความว่าถ้าเราอยากมีเพื่อนฝูง อยากมีคนรักมักคุ้น นอกจากจะเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนแล้ว ก็จะต้องฆ่าพวกเดียวกัน นั่นก็คือการฆ่ามัจฉริยะ คือความตระหนี่ถี่เหนียว ต้องเป็นคนมีจิตใจโอบอ้อมอารีต่อเพื่อนฝูง การที่เราท่านทั้งหลายกำจัดความตระหนี่ถี่เหนียวได้แล้ว ก็เป็นก็ชื่อว่าเป็นผู้เสียสละแก่คนอื่น ด้วยเหตุนั้นเราท่านทั้งหลายก็จะมีคนมาแวะมาหาอยู่ประจำ ดังคำที่ว่ารัฐมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก และข้อสุดท้ายที่ว่าอยากขึ้นสวรรค์ให้ไปแก้ผ้าในวัด หมายความว่าถ้าเราอยากจะขึ้นสวรรค์ ก็ให้หมั่นเข้าวัดฟังธรรมบ่อยๆ การไปแก้ผ้าในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการแก้ผ้าที่เราใส่ แต่เป็นการแก้ผ้าที่ห่อหุ้ม คัมภีร์ใบลานเอาไว้ เพื่อนิมนต์ให้พระท่านเทศน์ท่านสอนธรรมะในคัมภีร์ใบลานนั้นให้ฟัง แล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้อง อานิสงส์ผลบุญจากการได้ฟังธรรมและการปฏิบัติก็จะก็จะนำพาให้เราท่านทั้งหลายขึ้นไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้าได้ สวรรค์ที่เห็นในชาตินี้ก็คือความสุขกายสบายใจ ส่วนสวรรค์ ที่ มีในชาติหน้าก็คือสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกาเป็นต้น เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราท่านทั้งหลายอยากจะขึ้นสวรรค์ ก็ต้องแก้ผ้าคือผ้าที่ห่อพระธรรมเอาไว้ สรุปก็คือปริศนาธรรมข้อนี้สอนเราท่านทั้งหลายให้รู้จักบำเพ็ญกุศลกำจัด กำจัดอกุศลคือความโลภความโกรธความหลงฆ่าความตระหนี่และหมั่นฟังธรรมและปฏิบัติธรรมบ่อยๆ เพื่อจะได้เป็นบุญเป็นกุศลนำพายะนำพาเราท่านทั้งหลายให้เข้าสู่สวรรค์ และความสุขความเจริญทั้งในชาตินี้และในชาติหน้า ตลอดถึงบรรลุอมตะคือพระนิพพานก็ได้ รัตนนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสา ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและด้วยอำนาจ บุญกุศลคุณงามความดี ที่ ที่เราท่านทั้งหลายได้สมานฉันท์ร่วมกันบำเพ็ญให้เป็นไป ตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้จงมาเป็นพลวปัจจัย ช่วยป้องกันคุ้ม ภัยท่านทั้งหลาย ให้ปราศจากความเจ็บไข้ได้ป่วยมีความสุขกายสบายใจมีพลานามัยที่สมบูรณ์จงเจริญด้วยสิริ สวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผงผล ด้วยสิ่งอันน่าปรารถนาทุกประการ ขอให้สุขขีบมั่น อย่ามีวันสิมัวหม่น ขอให้สุขสำราญล้นจากผลก่อกรรมดี สิ่งอัปรีย์จัญไรอย่าได้มาเบียดเบียนใกล้ พรอันใดในโลกหล้ามาค่าอานิสงส์จงลงมาหนุนเพิ่มพูน เพิ่มพูนกุนเกื้อ คอยนำเฝือนำตุ้มหุ้มห่อฮักแพง สุขภาพแข็งแรงโรคาอย่ามาใกล้ สุขสดใสสดชื่นหมื่นปีอย่ามีเก่า คำว่าสุขทุกข์เศร้าอย่าได้มากายคิง เจริญพร